สวัสดีค่ะ Picky ปังปิ้งกะมังนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการขั้นตอน ก่อนที่จะลงมาขายนะคะ ตื่นมา4 ทุ่มเราก็จะมานั่งทำแซนด์วิชนะคะ นั่งทำแซนด์วิชเสร็จแล้ว ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆพอทำแซนด์วิชเสร็จแล้ว ดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ แซนด์วิชทั้งหมดก็จะมี7หน้า มีทูน่ามายองเนส ทูน่าน้ำพริกเผา ไข่ดาวมายองเนส ไส้กรอกโบโลน่ามายองเนส หมูหยองมายองเนส หมูหยองน้ำพริกเผา แล้วก็ หมูหยองโบโลน่าในน้ำสลัดโบราณนะคะ นี่ พอเราทำแซนด์วิชเสร็จแล้ว เราก็จะลงไปขายจัดเตรียมของเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ บ้าน Picky อยู่ชั้น4นะของแฟลต เป็นเรื่องปกติมาก Picky ทำอย่างนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย3 ปี เวลามีขนมปัง เวลาไปซื้อขนมปังมา ก็จะขนขึ้นบ้านชั้น4 เสร็จแล้วก็จะขนลงมา เราจัดเตรียมของทั้งหมด นะคะ จัดเตรียมของทั้งหมด แล้วก็ขนลงมาทีเดียวเลย จากชั้น4ลงมาข้างล่าง มีความสุขนะคะ ใครอาจจะดูคิดว่าโอ้เหนื่อยนู่นนี่นั่น แต่ไม่อะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารัก มีความสุขมาก นี่ พอเสร็จแล้วนี่ ขนทั้งหมดเลย เตรียมทั้งหมดเลย จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เสร็จประมาณ ทำแซนด์วิชชั่วโมงกว่า 5 ทุ่มครึ่งเราก็จะอาบน้ำแต่งตัว เที่ยงคืนเราก็จะลงมานะคะ จัดเตรียมของ จุดเตา นี่ หอบทั้งหมดเลย ความขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจเดินหลายรอบ ก็ลงมาเลยทีเดียว ไม่ยุ่งยากหรอกนะคะ ถ้าเราทำอะไรที่มันมีความสุขนะ สบายมาก ง่ายนิดเดียว ทุกอย่างง่ายนิดเดียว หอบอย่างนี้ทุกวันนะ ถือแบบนี้ทุกวัน ถือขึ้น ถือลง ถือของขึ้น ถือของลงมาขาย ขายเสร็จ ขายหมด ก็เก็บร้าน เก็บทั้งหมด เก็บของทั้งหมดนะคะ จากในรถนะ จะมีอยู่แค่แต่ถุงพลาสติกกล่องกระดาษถาดใส่ของเท่านั้นที่อยู่ในรถ นอกจากนั้น Picky เอาขึ้นไว้หมดเลยนะ เตาเนี่ย ขายอยู่ตอนแรกประมาณปีครึ่งนะ ตั้งแต่เริ่มขายจนถึงปีครึ่งเนี่ย ก็หอบขึ้นหอบลงอย่างนี้ทุกวันนะคะ ไม่ได้เอาไว้ข้างล่างนะ เพิ่งจะมีปีครึ่งที่แล้วนี่เองที่จะเอาไว้ข้างล่าง แต่ก็ปิดสนิทหาอะไรทับเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแมวเรื่องหมาเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย สะอาดรับรองได้เลย นี่เรากำลังจะไปเอารถกัน ไปเข็นรถมาไปเข็นรถมาแล้วเอาของจะเตรียมของที่นี่เอาออกนะคะ เอาของออกจากรถนี่ อาจจะดูเสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าอัดเสียงอยู่ริมถนนจ้ะ นี่จัดเตรียมของอยู่นะคะ จัดเตรียมรถอยู่เช็ดรถนะคะ ถึงจะเอาผ้าคลุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะ Picky เช็ดตลอดนะคะ เช็ดก่อนจะขาย ขายเสร็จก็เช็ดอีก แล้วก็ไปยกเตามา นี่รถเมล์วิ่ง <laughs> ยกมาแล้วจุดเตา ก่อนจุดเตาก็ต้องใส่ถุงมือนะจ๊ะ แรกๆขายก็จะมึนๆงงๆนิดนึงนะ นี่การจุดเตาของเรา skill ของการจุดเตาอะ ต้องพัฒนาทุกวันทุกอย่าง Picky มาขายวันแรกอะ ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ ก็ฝึกฝนทำทุกอย่างทำทุกวันเราทำอย่างสม่ำเสมอ ของอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เคยทำ เราก็ต้องลอง ไม่ใช่ Picky จะเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครอบครัวก็ไม่เคยขายนะคะ Picky ก็มาหัดมาลองมาทำมาฝึก ขายวันแรกก็จุดไม่เป็น ก็ฝึกเลยค่ะฝึกทุกวัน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 เข้า เราก็ชำนาญ ฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกวันต้องไหว้ด้วยนะคะ บูชาพระอัคนีด้วยนะเพราะเราทำงานกับพระองค์ท่านนะคะ เราต้องบูชาท่านบูชาแม่เตาไฟ ทำแบบนี้ทุกวันสม่ำเสมอสม่ำเสมอ ความสุขในสิ่งที่เราทำถ้าเรารักอะไรทำอะไรเราจะไม่เหนื่อยนะ เราจะอยากตื่นขึ้นมาทำทุกวันเราจะขยันและเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำทุกๆวัน โดยไม่เหนื่อย ถึงแม้จะเจอบททดสอบอะไรมากมาย เราก็จะผ่านไปได้ค่ะเราจะไม่ท้อ เราจะมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน วิธีคิดกับวิธีทำของ Picky อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะแต่เป้าหมายของ Picky ก็คือครอบครัว ครอบครัวแม่ ทุกคนในครอบครัว นี่แหละ เป้าหมายของแต่ละคน Picky เชื่อค่ะ มีแน่นอนอยู่แล้ว แต่วิธีการกับวิธีคิด อาจจะแตกต่างกันนะ จุดเตาแล้ว เราก็วางไว้ก่อนแล้วเราก็มาจัดร้าน แล้วก็ปล่อยเตาไว้ให้ปล่อยแม่เตาไฟให้ติดก่อนนะคะแล้วเราก็มาจัดร้าน ใช้เวลาจัดร้านอยู่ประมาณสัก 40 นาทีค่ะ 40-20 นาทีแล้วแต่ความคล่องตัว <laughs> บางทีรีบหน่อยอะค่ะ ตื่นสายอย่างเงี้ยก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ตื่นสายรีบก็จะใช้เวลา 20 นาที 25 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะจ๊ะ จัดร้านจัดเตรียมของจัดทั้งหมด อย่างที่เคยบอกไปอะค่ะ อย่างที่บอกไป ขั้นตอนการทำทุกอย่างอะ เราไม่ได้ perfect หรอกค่ะ Picky ไม่ได้ perfect ตั้งแต่แรก หรือทุกอย่างหรอก Picky ก็ปรับปรุงพัฒนา เสริมเพิ่มเติมในทุกๆวัน วันนี้ทำแบบนี้ไม่ดี พรุ่งนี้เอาใหม่ วันนี้ทำแบบนี้ดีแล้ว อะ ทำให้ดีกว่าเดิมขึ้นไปอีก วันนี้อย่าทำอย่างนี้ ทำแบบนี้แล้วไม่โอเคเลย เราก็เปลี่ยนให้มันดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน ทุกอย่างเราปรับได้ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกไม่โอเค เราก็ไม่ต้องทนทำนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยน ให้ดีขึ้น ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความคุ้มค่า กับราคาที่เขาต้องจ่ายให้เรา ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมติออเดอร์เนี่ย อย่างการปิ้งขนมปังลูกค้าสั่งเนี่ยใช่ไหมคะ วันนี้เราจัดเราเตรียมไปแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันใส่แบบนี้ใส่แบบนี้มันไม่โอเค พรุ่งนี้เราก็เอาใหม่ เราก็ต้องคิดเวลานั่นมีออเดอร์เข้ามา เราก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ วันนี้เราทำอะไรยังไงเนี่ย ใส่ยังไงให้มันสวยงาม ใส่ยังไงให้ลูกค้า ไม่เละเทะ ใส่ยังไงให้ไรเดอร์ถือสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความคิดที่จะทำได้ในทุกๆวันในทุกๆอย่างนะคะ ทำอย่างเสมอคิดอยู่ตลอดเวลาสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างต้องดีขึ้นในทุกๆวันน่ะทำทำทำ ลงมือทำเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย คิดสร้างสรรค์ผลงาน แต่ไม่ต้องไปคิดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะคะ อย่าไปกลัวอย่าไปกังวลนี่จัดเรียบร้อยแล้ว ยกทั้งหมดทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ทุกอย่างจะประมาณนี้เลย
พอเราจัดเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข็นออกมาค่ะ เข็นรถก็เพิ่งหัดเข็นนะคะเนี่ยหน้าตาของการจัดร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลย
นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ของทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สนุกค่ะ ทำเถอะทำ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย ร้าน Picky อยู่ตรงบริเวณประชาสงเคราะห์ 36 นะคะ ปากซอยเลย ใกล้กับตลาดเกียรติ นี่เบอร์โทรมีนะ กดค้นหาได้ใน Google Map นะจ๊ะ ถ้าใครอยากกิน
เวลาขาย ก็จะประมาณนี้ค่ะ
แต่ Picky ขายหน้าร้านทำอะไรเองหลายอย่าง แต่ว่าก็มีแม่คอยช่วยนะคะ แม่ช่วยล้างของให้ พับกล่องกระดาษทำสติกเกอร์ให้ หรืออยากต้องการอะไรแม่ก็จะ ทำให้ทุกอย่างอะค่ะ แม่
ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ